เสียงผู้ชายใช่ไหม
อ่ะ
เอาดูเอวดูเอว
น้องนอนไม่หลับหัวใจมันกระซับกระส่ายเหมือนคนไม่บายใจหายมาหลายสิบคืนวิหลับตาฝันไปต้องกระใจผู้ชายมายืน มายืนมายืน ทำท่าจะจับตรงนั้น ทำท่าจะล้วงตรงนี้ ทำท่าจะเลียตรงนั้นทำท่าจะกัดตรงนี้ว้ายเสียวจังเลย เมื่อคืนฝันไม่ดี ไม่รู้ดีหรือไม่ดีไม่อยากตื่นเลย
เดี๋ยวฉันร้องมั่ง ผมนอนไม่หลับหัวใจมันไม่คอยสะเบยกูอยากจะเตะกระเทยไม่เคยได้เตะสักท
เอาเลย
ี ลืมตาฝันไปเห็นกระเทยมายืนตรงนี้กูอยากจะเตะสักที กูจ้องจะเตะตรงนั้น กูจ้องจะเตะตรงนี้ จ้องตาจะเตะตรงนั้น จ้องตาจะถีบตรงนี้
ว้ายกระเทยถีบสวน
สุดยอดสุดยอด
พวกเป็นไงบ้าง พวกเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
อย่าไปยอม
มันก็สู้คนนะ
กูยังไม่ได้ว่าอะไรมึงนะ
อีนี่กระเทยสงครามโลกหรือเปล่า มันเป็นกระเทยทหารหรือเปล่าวะ
พวกเป็นอะไรวูบๆเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้นี่กูไม่รู้เหมือนกันมันเหมือนบนโดรนอากาศยิงแล้วปุ๊บก็ออกมาเลย
พวกมึงมันเวรกรรมมึงไปอาบน้ำมนต์กันแล้วนะโดนส้นตีนกระเทยเนี่ย
ชาชวาว
เป็น เป็นเพราะมึงใช่ไหมอีฉับ
ถวายบังคมเพคะ
ปลามันต้องแรงที่หาง
มึงทำให้พี่กูเป็นแบบนี้ใช่หรือไม่
โอ้ยเขาเรียกอะไรล่ะไม้แหลมใครไปเสียมมะนาวกงเกี้ยงใครไปกลึงมันเป็นของมันเองโดยสันดานหม่อมฉันไม่ได้เสียมสอนหม่อมฉันก็แมนอยู่นะ
พระองค์อะเหมือนกระเทยมึงก็เหมือนกะหรี่แก่มากเลยอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงจะเที่ยวกูไหม
Stop อย่ามาว่าเพื่อนฉัน
ใช่
เดี๋ยวขีบหัวนะ
ตัดหัวตัดหัว
เสด็จพี่ชัยวัฒน์ ท่านพี่ท่านรู้ตัวหรือเปล่าอะไร
ว่าอะไร อะไรเป็นอะไรอะ
เมื่อกี้ทำไม
เมื่อกี้เรียก เรียกอะไร
มานี่
ไม่ใช่ชื่อชัยวัฒน์
มายืนตรงนี้น้องสั่ง
เรียกให้ถูกด้วยไม่ได้ชื่อชัยวัฒน์แล้วเปลี่ยน
ชื่ออะไร
นี่นี่
ว้า
มายืนนี่ มายืนตรงนี้เดี๋ยวนี้ไอพี่
อะไรมีอะไรก็พูดมาสิ ใช้นู่นใช้นี่
รู้ไหมเนี่ยฮะรู้ไหมว่าจะแต่งงานเนี่ยรู้ไหมฮะ มีคู่มั่นอยู่อีกเมืองรู้ไหมรู้ตัวไหมต้องขึ้นครองราชย์แทนเสด็จพ่อรู้ไหม
ปุบปากเลยไม่ต้องพูดเรื่องแต่งงานได้ไหม
ทำไม
คอยดูนะ ถ้าหากว่าอีอะไรคู่มงคู่มั่นอะไรไอ้สีสีอะไรเนี่ย
วาสี
นั่นแหละ กลับเป็นเพื่อนสาวให้หมดว่า เช็ดเหงื่อ
พระองค์ พูดพอดีเลย
เสด็จพี่ก็หม่อมฉันก็ขอพูดแบบดีๆกับเสด็จพี่นะ ก็หม่อมฉันเนี่ย กระหม่อมฉันอยากให้เสด็จพี่ซ้อม
ขอให้พระทำโทษ ทำโทษมาด้วยเถิด
นี่มึงดูรัตนาบ่อยใช่ไหมเนี่ย อ๋อที่ว่าเวลาขึ้นรถอยู่กับกูนี่มึงเปิดดูตลอดที่มึงเอา character เข้ามาให้ไหมนะ
ไม่ได้เปิดไม่ได้ดูอะไรหรอกฉันน่ะรักเธอรักที่สุดอยู่แล้ว
ไอ้โน่ มึงเล่นดีมากกูว่ามึงต้องมีเชื้อมั่งอ่ะมึงเชื่อเถอะ
เมียงห่างอะเมียงห่าง
เคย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 
เฮ้ย
เคย เคยเปิดเปิดซิงเปิดซิงก่อน
พูดไป
ไม่ต้องมาถูกตัวได้ไหม
เออกระเทยเขาเป็นโดยสันดานเขาไม่ได้เปิดฝาเอ็มร้อยแล้วได้เป็นนะพวกมึง
เสด็จพี่
จัดการเลยพระองค์
จัดการเลย
อีกไม่นานเสด็จพี่ต้องขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์องค์ใหม่แห่งแผ่นดินเทพนิมิต เสด็จพี่จะเป็นกระเทยแบบนี้ไม่ได้ที่สำคัญเลยพระคู่มั่นวาสีถ้าเกิดเดินทางมาเจอสภาพเสด็จพี่แบบนี้จะแต่งงานได้ยังไง
สั่งให้เลิกเลย
ไม่ได้อยากจะแต่งอยากใครอยากจะแต่งก็แต่งไป
นี่คือปณิธานของ
อ้าว
เอาไหม
ข้าพเจ้า
ยกให้ยกให้